พี่น้องคะ ญาญ่าเลื่อนไปเห็นใน TikTok ค่ะ ใน TikTok ที่เป็นช่อง FC ของน้องอ๊ะอายค่ะ ได้มีการแคปนะคะ แคปคอมเมนต์ค่ะ แคปคอมเมนต์ แล้วก็มีคนมาว่าน้องค่ะ บอกว่านะคะ แต่เรื่องนี้หลายวันแล้วนะคะ 2-3 วันที่แล้วแล้วนะคะ หลายวันมาแล้ว แต่ว่าญาญ่าเห็นแล้วก็คือรู้สึกว่า รู้สึกต้องนำมาพูดกันสักหน่อยค่ะ บอกว่าน้องเป็นบอสเลยเหรอคะ ไหนว่าคุณนกยังไม่จดเป็นลูกบุญธรรม ว่าอย่างนี้ค่ะ ว่าอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวญาจะแปะให้นะคะ ว่าเขามาคอมเมนต์แบบนี้ค่ะ แล้วก็ทางด้านแอดมินช่องนะคะ แอดมินช่องก็ได้มาบอกว่า บอสน้อยคือฉายาที่แม่ๆ พ่อๆ เรียกน้องอ๊ะอายจ้า บ่จดทะเบียนลูกบุญธรรมก็เรียกบอสน้อยได้จ้า ว่าอย่างนี้ค่ะ อันนี้ทางแอดมินของ FC น้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ได้มาตอบกลับคอมเมนต์ตรงนี้นะคะ ได้มาแคปค่ะ เรามาดูทางด้านคอมเมนต์กันบ้างค่ะ คอมเมนต์ค่อนข้างเดือดเลยนะคะ แบบทัวร์ลงเลยค่ะ ทัวร์ลงเลยค่ะ ทัวร์ลงคอมเมนต์นี้เลยบอกว่า รับเป็นลูกค่ะ รับเป็นลูกค่ะ มากกว่าคำว่าลูกบุญธรรมจ้ะ เข้าใจตามนี้เด้อ ว่าอย่างนั้นค่ะ นี่แล้วก็บอกว่า เพิ่นสิเอิ้นน้องบอสน้อยก็บ่ผิดดอกจ้า เพราะคนที่ฮักน้องเพิ่นกันเบิด นี่ แล้วก็มีอีกหนึ่งคอมเมนต์ค่ะ บอกว่า แม่ป้ามาเล่นผิดที่แล้วครับ นี่ หมายถึงคอมเมนต์ที่มาว่าน้องอ๊ะอายนะคะ บอกว่าเรียกเป็นบอสแล้วเหรอเนี่ย ตอนนี้ แล้วก็มีแบบแอดมินนะคะ บอกว่า ตอนนี้เพิ่นลบคอมเมนต์ออกไปแล้วจ้า แต่แอดแท็กไว้ทันจ้า แคปไว้ทันจ้า แม่แม่พ่อพ่อ FC นี่เพิ่นแคปไว้ทันพอดีค่ะ บอกว่า นี่ค่ะ อีกหนึ่งคอมเมนต์บอกว่า อีหล่าอ๊ะอายเป็นยิ่งกว่าลูกบุญธรรมเด้อ อีหล่าต้องรักพ่อจ๋ามากๆ เด้อหนู ต้องเจออะไรอีกมากมายที่เป็นบททดสอบ สู้ๆ เด้ออีหล่า บอส คำนี้เหมาะกับน้องค่ะ นี่ พ่อลูกเขาน่ารัก เห็นแล้วมีความสุข ดูไปยิ้มไปตามพ่อจ๋าลูกจ๋า ต้องบอกว่านี่เป็นบางส่วนของคอมเมนต์นะคะ ซึ่งเดือดมากๆ เลย ซึ่งทัวร์ลงคอมเมนต์อันที่แรกที่ญาญ่าได้อ่านไปนะคะ ที่บอกว่าน้องเป็นบอสเลยเหรอคะ ไหนว่าคุณนกยังไม่จดเป็นลูกบุญธรรม ต้องบอกอย่างนี้ก่อนค่ะ ต้องขอชี้แจงนะคะ บอกว่าคุณนกเนี่ย คุณนกพงศกรหรือบอสนกพงศกรเนี่ยได้เดินทางไปรับน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์เนาะ ที่เราทราบกันว่าไปรับมาเป็นลูก ในที่นี้ก็คือต้องมีการพูดคุยกันอยู่แล้วแหละ ทางฝ่ายผู้หลักผู้ใหญ่หรือตัวกับตัวน้องเองว่า รับมาเป็นลูก ลูกบุญธรรม ลูกแบบไหน เขามีการพูดคุยกันอยู่แล้ว แต่ว่าการที่เขาจะเรียกบอส บอส บอสเนี่ยมันเป็นความพึงพอใจของ FC แฟนคลับค่ะ ที่เราจะสามารถเรียกได้ เขาเป็นลูกของบอสนก เราก็สามารถเรียกว่าบอสน้อยได้ อนาคตจะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับอนาคต อนาคตน้องอ๊ะอายอาจจะเป็นบอสจริง ๆ ก็ได้ แต่ตอนนี้น้องอ๊ะอายก็เป็นลูกของบอสนกพงศกรจริง ๆ อยู่แล้ว คือตอนนี้ก็คือเราเห็นแล้วว่าทั้งสองคนก็คือเป็นเหมือนเสมือนพ่อลูกกันโดยแท้เลย โดยแท้เลยคือสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับ FC แฟนคลับหมอลำเสียงวิหคอย่างมากมายอย่างท่วมท้นนะฮะ ตอนนี้ญาญ่าเห็นได้เลยว่า กระแสของพ่อลูกนี่คือดีมากๆ คลิปทุกคลิป ทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกปล่อยออกมา ถูกแชร์ออกไปในแพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆ โซเชียลมีเดียในตอนนี้ฮะ ทุกช่องทางเลย ทุกคนชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมทุกคลิปที่เป็นเรื่องราวของสองพ่อลูกนี้นะคะ แล้วการที่ FC แฟนคลับถูกอกถูกใจ แล้วเรียกน้องอายว่าบอสน้อยก็ไม่ผิดแปลกนะคะ ผิดแปลกแต่ว่านี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ มนุษย์ป้านี่แหละค่ะ บอกว่าน้องเป็นบอสเลยเหรอคะ ไหนว่าคุณนกยังไม่จดเป็นลูกบุญธรรม จะจดหรือไม่จด FC แฟนคลับก็มีสิทธิ์เรียกค่ะ จะเรียกอย่างไรก็แล้วแต่ จะเรียกลูกสาวลูกจ๋า หรืออย่างไรก็แล้วแต่ เรียกบอสน้อย หรือบอสอ๊ะอาย อย่างไรก็แล้วแต่ เป็นสิทธิของ FC แฟนคลับพ่อๆ แม่ๆ ที่เมตตาและให้ความรักความเอ็นดูน้องอ๊ะอายค่ะ อันนี้ต้องบอกว่าทัวร์ก็คือไปลงนะคะ ล่าสุด แต่ว่าล่าสุดทางแอดมินของ FC อ๊ะอาย สุกุณาพร เสียงวิหคเนี่ยค่ะ ในช่อง TikTok ช่องนี้ค่ะ คือบอกว่าลบไปแล้ว มนุษย์ป้าเนี่ยได้ลบคอมเมนต์นี้ไปแล้วค่ะ ลบแทบไม่ทันว่าทัวร์ลงอย่างหนักเลยค่ะ นี่ค่ะก็เป็นเรื่องราวนะคะ เมื่อหลายวันก่อนที่ญาญ่าได้หยิบยกนำมาเล่าให้ฟังค่ะ เรื่องราวของทัวร์ลงมนุษย์ป้าที่ได้เข้ามาคอมเมนต์แบบไม่ดูตาม้าตาเรือค่ะ แล้วก็ถูกทัวร์ของพลังของเสียงวิหคถล่มกลับนะคะ อันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องอายด้วยนะคะ บอสน้อยค่ะ ขอเรียกอีกคนนึงนะคะ บอสน้อยอ๊ะอายค่ะ บอสน้อยอ๊ะอายของเสียงวิหคค่ะ ขอให้น้องอายสร้างรอยยิ้มและก็เสียงหัวเราะให้เสียงวิหคแบบนี้ตลอดไปนะคะ อยู่เคียงข้างพ่อจ๋าไปตลอดเลยนะคะ สำหรับวันนี้ใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ญาญ่าลูกทุ่งหมอลำโซเชียลด้วยนะคะ ทั้งทางเพจแล้วก็ทางช่องด้วยนะคะ ช่อง YouTube นะคะ สำหรับวันนี้ญาญ่าขอลาไปก่อน พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ